ශවාචාවරෝපේයකිරිසිතරතේය ජන්තරී කේරි මානයක් කිපේරට ජකාමය තරමගහනයක් එ අවතුු

เห็นป่ะไม,<า>ม่ามมาดูกันเลยเหื่อ

ดีแล้วล่ะต้องไม่ทำให้ใครตายที่เป็นแ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไอะร้องอย่างร้องอย่างเอาเอาน้ามา But ลูกชอบไข่ลูกอ้าวมองป๊องมองป๊องวันนี้ได้รางวัล <coughs> ไม่เห็นว่ามัเสียงเดี๋ยวโดนมันลงไม่ดีนะมันไม่ค่อยสบายใจแล้วไม่มีเติมที่ มองที่ที่เรื่อมันนูนนูนมองที่นูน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 ไ่ต้องแดนไม่ต้องโดดโดรูจะโดอดลงมาเอยิ้มยิ้มก่อนอ้เอจ้เอมองไมองกล้องก่อนเอจ้าเอฮัลโหล lời hát lên đi đi ngon tóc ngoài ô hô mấy tông đồ mấy tông đồ khả năng cả